เกือ เขือ เขือ เครือ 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 เงือ เจือ เฉือ เชือ เสื้อ เชือ เยื่อ เดือ เตือ เถือ เทือ เทือ เนื้อ เดือ เตือ เถือ เทือ เทือ เนื้อ เบื่อ เปือ เผือ เฝือ เพื่อ เฟือ เพื่อ เมื่อ เยื่อ เรือ เลือ เวือ เสือ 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 เหือ เลือ เอือ เฮือ